สวัสดีค่ะ อยู่ที่บูธ Honda ค่ะ ในงาน Motor Expo ครั้งที่ 41 นี้ค่ะ จะบอกว่าบูธ Honda นะคะนำเสนอยนตกรรมที่หลากหลาย segment เลยค่ะ ที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ นี่คือรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือ Honda HR-V eHEV ค่ะ ที่มีการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ แล้วก็รวมถึงราคาแล้วก็โปรโมชั่นที่น่าสนใจพอสมควรค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของ HR-V ตัวใหม่แล้วยังมีในกลุ่มของCity Series นะคะที่น่าสนใจกับโปรโมชั่นดีๆ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ยังมีรถนะคะทั้ง Civic เองนะคะ CRV เอง WRV เอง หรือ BRV เองเนี่ยก็มาจัดแสดงภายในงานไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถสวยๆ ที่บูธ Honda นะคะ ในงาน Thailand International Motor Expo กันในคลิปนี้ค่ะ ค่ะจะบอกว่า HR-V นะคะก็ยังเป็นรถ crossover รุ่นยอดนิยมนะคะ ที่เรียกว่ามีใช้นะคะสำหรับผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะโดยรุ่นนะคะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 รุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่น E นะคะรุ่นเริ่มต้นนะคะรุ่น EL รุ่นกลาง แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะคะ ใช้ชื่อว่ารุ่น RS นั่นเอง อย่างคันนี้ค่ะ ชื่อรุ่นว่ารุ่น RS ตัวท็อปสุดนะ และที่สำคัญค่ะ เขามาพร้อมกับชุดแต่งมูเก้นด้วยนะคะ หลายๆคนเนี่ยที่ชื่นชอบในเรื่องของการแต่งรถนะ จะรู้จักกันดีนะคะสำนักแต่งมูเก้นนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะออกแบบในเรื่องของดีไซน์การตกแต่งรถเนี่ยพอมาอยู่บนตัวรถของแต่ละรุ่นแล้วเนี่ยจะดูสวยงามเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นคันนี้ค่ะ HR-V กับชุดแต่งมูเก้นนั่นเองค่ะ อย่างสีนี้นะคะก็เรียกว่าสีใหม่ค่ะ เรียกว่าสีกากีแซนนะคะ มาพร้อมกับรุ่นใหม่นะคะ โดยสีนี้เนี่ยก็จะอารมณ์แบบสีแบบเหมือนเขียวขี้ม้านะคุณผู้ชม แต่คันจริงสวยมากนะคะ ไม่ควรพลาดที่จะมาดูสีจริง ๆของเขานะคะ โดยตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นกลางนะคุณผู้ชมรุ่น EL นะคะ ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งมูโดโรนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นส่วนของสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างแบบนี้ค่ะ สวยไปอีกแบบค่ะ นี่ค่ะพามาชมภายในของ HR-V นะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะให้ภายในเขากว้างไหมบอกเลยค่ะ กว้างมากนะคะ แล้วในเรื่องของออปชันต่าง ๆ เนี่ยกับ Honda Sensing นะคะ ก็มีมาให้ อย่างรุ่นที่รักกำลังนั่งอยู่นี้นะคะ เรียกว่ารุ่น E นะคะ รุ่นเริ่มต้นสำหรับ HR-V นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ราคาไม่แรงค่ะ อยู่ที่นี่เลย 899 นะคะ ถือว่าราคาดีมากนะ หรืออยากจะ up step ในเรื่องของฟังก์ชันหรือระบบต่าง ๆ เนี่ยก็จะไปที่รุ่น EL หรือรุ่นท็อปไปเลยนะคะ ก็จะเรียกว่ารุ่น RS นั่นเองค่ะ นี่ในส่วนของ City Series ค่ะ อย่างรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น City นะคะ ในรุ่น Hatchback แบบ 5 ประตูนะคุณผู้ชม หลายๆคนหลายๆครั้งเราอาจจะเห็นคันนี้นะคะ เพราะด้วยอะไรครบครันนะคะ ทั้งในเรื่องราคาฟังก์ชัน ความคุ้มค่าของความเป็นแบรนด์ แล้วก็ความคุ้มค่านะคะ ในความของการใช้งานนะคะที่หลากหลาย โดย City Hatchback ตัวนี้นะคะ นอกจากดีไซน์ที่ดูสปอร์ตไปต่อยอดในการตกแต่งได้หลายแนวแล้วนะคะ นี่เลยเขามาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ 0% ด้วยนะคะ กับ Honda Exclusive Care สำหรับตัวรุ่นนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเก๋ง4ดาน 4 ประตูนะคุณผู้ชมในรุ่น RS นะคะ ตัวนี้ตัวท็อปนะคุณผู้ชมก็จะครบครันนะคะ ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นเบาะหนังต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาของรุ่น RS ของเขาตัวนี้นะคะ อยู่ที่นี่เลย 749 ราคาดีมากนะคะนี่เลยค่ะ แล้วก็มีออปชั่นต่างๆนะมาให้แบบครบครันเลยค่ะสำหรับตัวนี้ Honda City รุ่น RS ค่ะ พาชม Honda City กันไปแล้ว มาดูพี่ใหญ่อีกหนึ่งรุ่นของเขานั่นก็คือ Honda Civic ค่ะ จะบอกว่า Honda Civic ตอนนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนี้เลยค่ะ ชุดแต่ง Modulo เช่นกันกับตัวHonda City นะคะ โดยตัวนี้ค่ะก็มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษค่ะ 0.69% นะคุณผู้ชมโปรดีมากนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยดีมากนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Modulo ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะนี่เลยตามมานะคะ ก็จะถ้าไม่เอาชุดแต่ง Modulo นะคะ นี่ราคา หรือในรูปทรงของการตกแต่งก็จะตัดในเรื่องของกันชนหน้าสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างออกไปนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เพราะว่าโดยรวมของเขาเนี่ยตัวรถของเขาสวยอยู่แล้วนะคุณผู้ชมถือว่า เป็นรถแบบว่าเก๋งซีดานนะคะ ที่ขนาดกำลังพอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็สามารถใช้ ทั้งแบบเดินทางในแบบครอบครัวก็ได้ หรือใช้ในแบบส่วนตัวขับคนเดียวก็เหมาะสมนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Honda Civic ค่ะ นี่ค่ะ สนใจ Civic Type R ไปรับไว้ที่บ้านสักคันไหมคะ สวยมาก สวยมากๆ บอกเลยค่ะว่ามันสวยมากๆจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นHonda Civic Type R นะคะ ที่โดดเด่นแน่นอนค่ะ สายรถซิ่ง สายสปอร์ตต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี แล้วก็ถือว่า ต่อจากนี้นะตัวนี้จะเป็น rare item ที่ทุกคนกำลังจะมองหาแล้วก็ซื้อเก็บแล้วสำหรับ Civic Type R ตัวนี้นะคะ ทั้งในเรื่องของ performance นะคะ แล้วก็ความเป็นตำนานของ Type R เองนะคะ โดย Honda ประเทศไทยเนี่ยก็นำเข้ารุ่นนี้มานะคะ ก็ใครที่อยากจะอย่างที่บอกแหละว่ามีกำลังทรัพย์นะคะ ที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของรีบซื้อเก็บเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ Honda Civic Type R ค่ะ ใครบอกค่ะ Honda ไม่มีรถไฟฟ้า คันนี้เลยค่ะ Honda en1 จะบอกว่า Honda en1 นะคะ เป็นรถไฟฟ้าเพียว 100% นะคุณผู้ชม เราจะบอกว่าสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับ Honda en1 เนี่ย เดี๋ยวรักแปะคอมเมนต์รีวิวขับให้ดูนะคะสำหรับตัวนี้ขับมาแล้วดีมากนะคะ feel good มากนะคะ แต่จะบอกว่า Honda เขาไม่ได้มาขายนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นนะคะเขาทำกับ partner นะคะที่ปล่อยให้เช่ารถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวรักแปะรายละเอียดไว้ให้นะคะ ว่ารายละเอียดในการเช่าขับคันสำหรับ Honda en1 เนี้ย มันมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แต่โดยรวมนะคะสำหรับ Honda en1 เนี่ยก็คือเป็นรถไฟฟ้าเพียว 100% นะคะ แล้วก็ในเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันทำไมเหมือน HRV ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับทรง HRV แต่จะบอกว่าโครงสร้างของตัวรถนะคะคันนี้สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะของ Honda en1 เท่านั้นเลยนะคะ ก็จะไม่ได้ใช้โครงสร้างที่แชร์กันกับตัว HRV นะ คือโครงสร้างตัวนี้เขาก็ใช้สำหรับเฉพาะ Honda en1 เท่านั้นเองค่ะ ค่ะมาในกลุ่มของ SUV กันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะ Honda CR-V รุ่นพี่ใหญ่สุดนะคะในตระกูลของ Honda นะคะ จะบอกว่า Honda CR-V ก็ถือว่าเป็นรถ SUV นะคะที่ฟังก์ชันครบครัน แล้วก็ดีไซน์ที่เรียบหรูดูดีนะคะ หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าอาจจะเป็นลูกค้า CR-V อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เขามีรุ่นใหม่รุ่นนี้แล้วนะคะ โดยระบบของขับเคลื่อนของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นแบบ Full Hybrid นะ eHEV นะคะ แล้วก็อยู่ทางนู้นนะคะก็จะเป็นในรุ่นของ 1.5 Turbo นะคะ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะว่าอยากจะ ขับเลือกแบบระบบขับเคลื่อนในสไตล์ไหนนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า Honda CR-V นะคะก็จะเป็นถือว่าเป็นรถ SUV ไซส์ใหญ่นะคุณผู้ชม และที่สำคัญภายในงานจัดแสดงครั้งนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ มากมายนี่เลยค่ะ 0.99% โปรดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญถ้าอยากจะผ่อนเนี่ยก็ยังมีโปรแคมเปญผ่อนแบบสบายๆด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ Honda CR-V ค่ะ กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่หรือเปล่าคะนี่เลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ Honda BRV ค่ะ รถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะ เรียกว่าครบครันค่ะ ทั้งในเรื่องการดีไซน์ในความเป็นเอกลักษณ์ของ Honda เอง และที่สำคัญค่ะ ความเป็นอเนกประสงค์ของรถยนต์ 7 ที่นั่งเนี่ยเรียกว่ามีฟังก์ชันที่หลากหลายนะคะ นี่มาดูภายในกันดีกว่าว่าความกว้างขวางของ Honda BRV นี่จะเป็นยังไงนะคะ นี่เขามีจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แล้วก็ราคาดีมากด้วยนะคะนี่ พาดูข้างในนี่ฮะนี่ค่ะนะคะเขาก็ปรับเปลี่ยนการใช้งานนะคะ ได้หลากหลายสไตล์นะคะ นี่ มีคนกำลังใช้งานอยู่พอดี นี่ค่ะ นี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ขึ้นลงได้สบายๆนะคะ โดย Honda BRV นี้นะคะ ก็ถือว่า มีฟังก์ชันนะคะครอบคลุมนะคะ การใช้งานทั้ง Honda Sensing เองนะคะ แล้วก็ขับง่ายสบายๆด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้รถครอบครัวอเนกประสงค์กับ Honda BRV ค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความน่าสนใจที่บูธรถยนต์ Honda ค่ะ ไม่เพียงแต่นำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่นะคะของ Honda HR-V แล้วเขาก็ยังมีรถนะคะหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Honda City Honda Civic Honda CRV นะคะแล้วก็อีกหลากหลายรุ่นมาจัดแสดงภายในงาน และที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็โดดเด่นทั้งในเรื่องของความเป็นคุ้มค่าของแบรนด์นะคะ แล้วก็ครบครันด้วยฟังก์ชัน หรือลูกค้าเก่าที่ใช้รถยนต์ Honda อยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นในเรื่องของ trade-in ด้วยนะคะ ยังไงก็แวะมาศึกษารายละเอียดกับผู้ที่ปรึกษาการขาย หรือชมคันจริงของรุ่นต่างๆ ได้ที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo 2024 ค่ะ